สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลงมีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า เอ่องวดก่อนนะคะแอดมินก็ให้แนวทางไปนะคะเข้านะคะเข้าสองศูนย์เนาะพี่น้องจ๋าสองศูนย์ศูนย์สองนะคะเข้านะคะถ้าไม่เชื่อแอดมินไปย้อนดูคลิปเก่าได้นะคะไม่ว่ากันนะคะแอดมินก็จะลงให้แค่รอบเดียวนะคะ เราก็มารับชมนะคะแนวทางลาวรัฐบาลลาวพัฒนาของเรานะคะในวันที่ยี่สิบ เดือนสิบสองปีหกสี่นะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะแอด เอาชุดวินกันก่อนเนาะก็จะมีศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ห้า เก้านะคะ แอดมินก็ให้เด่นไปที่เจ็ดกับเก้านะคะ ส่วนชุดเด่นนะคะก็จะมีเก้าศูนย์ เก้าเจ็ดนะคะ เก้าหก เก้าหนึ่งนะคะ ส่วนเด่นเจ็ดนะคะก็จะมีเจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดแปด สามเก้านะคะลงนะคะสามเก้ามานะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะมีห้าสอง สองแปดนะคะหนึ่งสี่ หนึ่งสองนะคะ ส่วนกันเบิ้ลนะคะจะมีเก้าเก้าแปดแปดนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเน้นตัวที่แอดมินชอบให้นะคะก็จะเป็นเก้าหกนะคะ เก้าเจ็ด เจ็ดสามนะคะตัวที่แอดมินชอบแล้วก็จะเป็น เก้าสาม สามเก้านะคะแล้วก็สองแปดนะคะ ห้าคู่นะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะตัวที่แอดมินเน้นให้นะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปกลับนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้ แคปไว้นะคะเพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า